สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังสามนะครับ พามาดูรถตู้สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ รถตู้คอมมิวเตอร์หลังคาสูงนะครับ คันนี้เลยนะ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาเลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้น คุณผู้ชมต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ เลขไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะ รถมือเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ประวัติดีแน่นอนนะครับ ท่านใดหารถประวัติดี ประวัติสามารถตรวจสอบได้ต้องคันนี้เลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุดนะ ถ้าจะเอาดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ถ้าจะเอาดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ได้ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายๆนะครับ สำหรับคันนี้นะ ถ้าจะเอา เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ช่วงนี้นะเรามีแคมเปญนะครับ มีโปรโมชั่นใหม่นะครับ จาก ที ที บี นะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ หากท่านใดที่มีเครดิตดีนะ แล้วยังไม่อยากใช้เงินในช่วงนี้นะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ พ่อค้าแม่ค้าค้าขายออนไลน์ต่างๆ หรือมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะ ยินดีให้คำแนะนำกันเลยนะครับ หากท่านใดเห็นแล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยากได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไร มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองแล้ว เราก็ยังมีนะครับ บริการรถสไลด์นะ จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนส่งมอบรถนะ เรามี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ปีเต็มแถมกันไปเลยนะครับ ออกรถกับผมนะ ดูคลิปผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ แล้วบอกว่ามาจากคลิปนะ ผมแถมกล้องหน้าหลังให้เลยนะครับ ฟรีๆกันไปเลยนะครับ บอกว่าดูคลิปผมป๊อปเพชรยนต์นะ ติดต่อเซลป๊อปนะ เดี๋ยวแถมกล้องหน้าหลังให้เลยนะครับ คุณผู้ชม ไปกันฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันนะ รถเพชรยนต์เรานะครับ มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันเลยนะครับ ตอนนี้นะ สต็อกเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเบาะหนัง เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เกียร์ออโต้จะเหลือน้อยแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะผ้าเบาะหนังก็มีให้เลือกนะครับ มาดูกันนะครับ คันนี้ ฝากระโปรงด้านหน้านะคุณผู้ชมสวยๆเลย ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะ นี่ ในส่วนของงานสีนะ แจ้งกันตามตรงนะครับ รถมีเก็บงานสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บงานสีเท่านั้นนะ ตัวรถโครงสร้างต่างๆ ก็ยังเดิมๆอยู่เนาะ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ เก็บงานสีมาให้เท่านั้นนะ การันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ไฟนะครับ ไฟคู่หน้า ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะกระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้สองเส้นนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะกันชนหน้านะครับป้ายทะเบียนฮอนฮุกออ่างสองเก้าสามสามกรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับหากท่านใดชอบเลขนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับป้ายทะเบียนนี้นะเป็นป้ายฟ้ามาตั้งแต่แรกนะไม่ได้เป็นรถวิ่งวินแต่อย่างใดไม่ได้เป็นรถป้ายเหลืองนะครับ เป็นรถป้ายฟ้าตั้งแต่แรกเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมโครงสร้างด้านในด้านหน้าของตัวรถกันนะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับมาเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับด้านหน้านะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับแก้มหน้าด้านซ้ายนะนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับรอย เม็ดอาร์คนะอยู่ครบนะครับปั๊ม R ปั๊ม L ทั้งสองฝั่งนะอยู่ครบนะครับชัดๆแบบนี้ไฟแท้ไฟเดิมนะไทโกอิโตะนะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงนะสติกเกอร์นะครับตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับสีนะสีสวยเสมอกันนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับตาปั๊มโตโยต้าลึกๆชัดเจนแบบนี้นะฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับเนื่องจากนะหัวน็อตทั้งสองฝั่งไม่มีการแกะการไขเลยนะครับโครงสร้างด้านหน้าต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบนะครับซีลด้านในนะครับเป็นซีลทางมะพร้าวสีไข่นะ แบบนี้อยู่แล้วนะครับตามแบบของต้นฉบับเลยปั๊ม R ปั๊ม L สองฝั่งนะเห็นชัดนะครับสีพื้นสีสวยเสมอกันเลยนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีด้านหน้าอยู่ครบถ้วนนะครับเลขบอดี้ตัวถังนะครับอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะ สวยชัดเจนนะครับไม่มีร่องรอยของการตัดต่อนะ สวยมากนะด้านหน้าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับท่านใดหาอยู่นะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะดูเต็มๆคันนะสีไม่มีเหลื่อมล้ำนะครับนี่สวยๆสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะปีหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับคันนี้กระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีดำนะพับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว นะครับผ้าม่านมีให้ด้วยนะครับรอบคันเลยนะไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสเปคนี้นะครับเป็นเบาะหนังสามแถวนะจดสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ สวยมากมาดูล้อกันก่อนนะครับ ในส่วนของล้อนะเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับมาพร้อมกับฝาครอบสีบรอนซ์เงินนะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะตัวนี้ ซีรีส์ยางเดี๋ยวผมขออนุญาตดู สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ล้อกระทะขอบสิบห้ายางปีสองพันยี่สิบสามเลยนะคุณผู้ชม ยางปีใหม่ๆเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านในกันนะซุ้มล้อนะครับ สะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยผุก่อนนะครับไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดเลยนะครับสะอาดสะอ้านมากเม็ดอาร์คต่างๆตาปั๊มนะอยู่ครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านในกันบ้างนะภายในนะ สวยทุกคันอยู่แล้วนะครับรถทางเพชรยนต์เรานะครับการันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับซีลเดิมๆนี่ อยู่ครบถ้วนเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขภายในไม่มีช้ำนะผ้าม่านมีให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะ ฟิล์มสวยๆเลยนะครับ ถ้าไม่สวยเราเปลี่ยนให้นะครับ มาดูโครงสร้างนะ ฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ ครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะ robot เขาจะคีบคีบคีบนะครับ เกิดเม็ดอาร์คพวกนี้ขึ้นมานะ หากเม็ดพวกนี้ไม่อยู่นะครับ สันนิษฐานได้เลยนะ ว่ารถคันนั้นนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ แต่นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะ ตรวจสอบประวัติที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ เห็นชัดแบบนี้เลยเนาะ รถไม่เคยตะแคงข้างนะ อุบัติเหตุด้านข้างไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่งั้นนะเม็ดอาร์คพวกนี้จะหายไปหมดแล้วนะครับ จะโดนละอองสีนะครับ โดนสีโป๊นะ ลบไปกลบไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของด้านข้างนะ มาดูภายในกันนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์ตัวใหญ่ๆนะ เบาะหนังนะครับ นั่งสบายๆ ปรับเอนนอนได้ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ บุผนังมาให้เรียบร้อยนะ พร้อมกับปูพื้นมาให้นี่ ไม่มีร่องรอยขาดนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ รถที่โกดังสามนะ เป็นรถที่ยังปรับสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ ยังสวยขนาดนี้นะ หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ ภายในกว้างขวางผ้าม่านมีให้บุผนังด้านข้างเรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นฉ่ำนะ พัดลมสองตัวนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ สวยๆเลย คอนโซลกลางมีให้เรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะ ในส่วนของคอนโซลนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะ พาดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูรถกับผมนะ ป๊อปเพชรยนต์นะ เหมือน เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ อยู่ที่บ้านก็ดูได้นี่เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะ ทุกจุดทุกเม็ดแบบนี้นะครับ ส่วนของประตูบานสไลด์นะ สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะ สติกเกอร์กันรอยของเขานะครับ เหลี่ยมสันต่างๆ คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานครบถ้วนทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับ นี่สวยๆนะ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ สวยมากน่าใช้นะ ประตูบานสไลด์นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะนี่ อยู่ในสภาพเดิมๆ ประตูบานสไลด์นะ เปิดปิดง่ายๆนะครับ เป็นประตูธรรมดานะ ไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ เปิดปิดง่ายๆ ผิวพรรณนะ เหลี่ยมสันของตัวรถนะ คมๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่คันนี้นะ มีข้อเสียอยู่นิดเดียวนะครับ ไฟด้านหลังของเขาถูกเปลี่ยนมานะครับ แต่รถยังโครงสร้างเดิมนะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับ เพียงแต่ไฟท้ายถูกเปลี่ยนมาเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านหลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ต่างๆ ครบถ้วนนะ มาดูด้านล่างกันนะครับ ขออนุญาตตะแคงนิดนึง นี่ ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันไม่มีหยดไหลเยิ้มนะ ช่วงล่างเคลียร์เคลียร์ clean clean เช่นเดียวกันนะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังนะ ส่วนมากนะครับรถตู้นะเปลี่ยนไฟท้ายนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะครับสิบคันนะ จะมีไม่เปลี่ยนอยู่ประมาณคันหนึ่งนะครับ ที่รับเข้ามา โครงสร้างเดิมนะนี่สังเกตได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คร่องน้ำรางน้ำซีลนะครับ เหมือนเดิมทุกจุดนะครับ แต่ไฟตัวนี้ถูกเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆนะไม่มีการแกะการไขนะปั๊ม R ปั๊ม L ทั้งสองฝั่งนะอยู่ครบเลย นี่เม็ดอาร์คด้านหลังนะอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะ ร่องน้ำรางน้ำต่างๆนะครับ แต่ไฟเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่โครงสร้างเดิมนะนี่เม็ดอาร์คของเขาก็ยังอยู่นะครับ อาร์คเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงกลางนะ เม็ดอาร์คคมชัดแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะภายในจะประมาณนี้นะครับ เบาะหนังตัวใหญ่ๆนั่งกันสบายๆ มาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ บุผนังมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์ม ติดม่านมาให้สวยๆเลยรถพร้อมใช้เลยนะครับ ด้านหลังก็ต้องบอกว่าซีลยังเดิมๆอยู่นะ เล็บจิกเข้านะนิ่มๆอยู่นะครับ ฝาแท้ฝาเดิมนะนี่ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุด้านท้ายนะ ไม่งั้นน็อตฝาท้ายต้องขยับแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนไฟมาเท่านั้นเองนะครับ อาจจะไปใส่ไฟแต่งมาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ตรงนั้นนะครับ ประวัติอยู่ที่ศูนย์แล้วตรวจสอบได้เลยนะครับ ผิวพรรณฝั่งขวานะเหลี่ยมสันตัวรถก็ยังคมๆเลยนะครับ หากท่านใดนะสะดวกมารับขออภัยครับ มาชมรถด้วยตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ฝั่งคนขับนะไม่ช้ำนะ สวยๆ แผงประตูไม่มีตำหนิเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ ซีลประตู เรียงตัวสวยมาก นะครับ น็อตแก้มหน้าด้านขวาไม่ขยับเลยนะ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับ ตัวนี้เนาะแน่นๆนะ แอร์แบ็กมีให้สองใบนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ เลขไมล์หนึ่งแสนนี่อ่ะดับไปแล้ว เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นะครับคุณผู้ชมนี่ เม็ดอาร์คนะอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ สติกเกอร์นะตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับ ครบถ้วนเลยเม็ดอาร์คต่างๆ ครบทุกเม็ดทุกจุดนะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับ พาไปดู เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับ เข้าแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันได้ด้วยนะ สำหรับคันนี้เข้าเงื่อนไขนะครับคอนโซลด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะ คอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับ วิทยุเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้ด้วย เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับเนาะ อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้ออกโดยบริษัทเลยนะครับ ผมขายราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน ปีหนึ่งเจ็ดผมขายเจ็ดหกเก้านี้เลยนะครับ ไมล์แสนเดียวนะ ดูคลิปผมนะครับ ซื้อกับผมป๊อปเพชรยนต์นะ ให้ผมได้ดูแล ให้ผมได้บริการนะครับ หากดูคลิปผมแล้วไปซื้อโทรหาส่วนกลางนะครับ เขาจะ random sale เนาะ ในหลังคานะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับ ประมาณนี้นะ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังทรงสวยๆ นั่งสบายๆ เบาะเต็มใบเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี ของมาเร็วนะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะ เครื่องสี่สูบ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะ คุณผู้ชมดูได้เลยนี่ เสียงเพราะๆนะ รอยมาร์กสีแต้มสีของเครื่องยนต์อยู่ครบถ้วนนะครับ ทุกจุดเลยเนาะ นี่ น่าใช้นะ เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่อง สามพัน นะ วิ่งขึ้นเหนือลงใต้นะครับ ไปได้หมดนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างต่างๆ แน่นๆเลยนะครับ สำหรับรถทางทางเพชรยนต์เรานะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะ หมุดเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้นี่ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะ ตรงแน่นอนนะครับ หากท่านใดนะ หารถตู้ไว้ใช้งานสักคันนะครับ ต้องที่เพชรยนต์เราเลยนะครับ มีสต็อกมากกว่า ตอนนี้น่าจะมีประมาณ เจ็ดสิบ คันได้แล้วนะครับ มีหลายสเปคเลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากการวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถคันต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ